หัวข้อที่สองภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วภารกิจเรามีห้าด้านสิบแปดข้อย่อย ถูกไหมครับซึ่งมาตามไหนก็มาตามกฎหมายที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ปฏิบัติก็ถูกเพิกถอน ถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าเวลาที่เราจะไปทำงานเนี่ยนะครับนี่คือหน้าที่ของเรา คราวนี้สิ่งที่เป็นหลักฐานว่าเราจะทำในแต่ละเรื่องอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมทำงานจริงแล้วก็ผมก็เอามาให้ดูว่าถ้าเราจะทำงานโดยระบบ ไอ เอส โอ คุณต้องมีหลักฐานใช่ไหม ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าฉันได้ทำหน้าที่ของฉันหรือยัง ถูกไหมครับเช่นภารกิจที่หนึ่งการจัดการรถภารกิจย่อยอยู่สามเรื่อง ถูกป่ะครับสิ่งที่ผมเอาสามเรื่องมาก็คือการจัดทำแผนคุณก็ต้องมีตัวอย่างเอกสารที่ต้องทำถูกไหมเช่นแผนการบำรุงรักษารถและอุปกรณ์ถูกป่ะครับอย่างผมขนส่งน้ำมันผมก็จะมีตัวอะไรครับผมก็จะมีอุปกรณ์ประจำรถ รถต่างๆซื้อมาจากไหนวอลโว่สแกนเนียมันก็ต้องมี พี เอ็ม แผนถูกไหมแล้วรถทุกคันก็ต้องมีการเข้ารับการซ่อมบำรุงตามแผนถูกไหมครับคุณมีแผนเสร็จมีการซ่อมบำรุงตามแผนไหมเพราะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่ารถของคุณได้รับบริหารจัดการตามแผนหรือเปล่า สองพอมีอุปกรณ์ตัวรถเสร็จคุณมีอุปกรณ์วิกฤตอุปกรณ์ที่เป็น critical equipment ไหมเช่นอย่างรถน้ำมันผมก็คือตัวเบา ต้องผ่านการทดสอบเนาะท่อทางต่างๆถูกว่าระบบต่างๆนะครับถังดับเพลิงอุปกรณ์ให้ความปลอดภัยหรือบางบริษัทเป็นไงฮะผมมีเครนติดอยู่เพราะนั้นเครนอุปกรณ์ส่วนควบก็ต้องได้รับการ maintenance ก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะนั้นแผนบำรุงรักษารถแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเรามีไหมซึ่งหน้าที่จริงๆโดยส่วนใหญ่เรื่องของ พี เอ็ม Plan คือหน้าที่ของซ่อมบำรุงใช่ไหมครับ แต่คนที่เป็น TSM ต้องมีหน้าที่อะไรครับ ติดตามและตรวจสอบการนำรถเขาทำตามแผนถูกไหม ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้รู้ว่ารถเราได้รับการดูแลจริงไหมเพราะคุณกำหนดแผนเสร็จเป็นไงฮะก็ต้องไปติดตามเขาด้วยเพราะฉะนั้นหน้าที่เราเนี่ยครับเราไม่ใช่หน้าที่เราโดยตรงเราก็ต้องไปติดตามไปตรวจสอบไปดูว่าเขาได้ทำหน้าที่ของเขาตามข้อกำหนดกรมไหม โอเคไหมฮะสองตรวจสอบความพร้อมของรถและอุปกรณ์ประจำรถก่อนระหว่างหลัง การเดินทางถ้าเราอยากรู้ว่าตรวจเช็ครถก่อนออกเดินทางมันก็ต้องมีแบบฟอร์มการตรวจเช็ครถถูกไหม รถได้รับการตรวจเช็คจริงไหม ถูกป่ะครับอุปกรณ์ส่วนควบของรถได้รับการยืนยันว่ารถมันพร้อมจริงหรือเปล่าถ้าเราอยากจะรู้รถตรวจจริงใช่ checklist พวกนี้เราก็ควรจะต้องมีลายเซ็นเราอยู่ในนั้นด้วยไหมที่เป็น daily เพื่อยืนยันไงว่ามันเช็คจริง ถูกไหมครับหรือบางกรณีเป็นไงฮะรถถ้าออกจากบริษัทแล้วมันต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะรู้ได้ไงเราก็ต้องไปอยู่บนถนนแล้วเช็คว่ารถออกจากบริษัทแล้วพร้อมจริงไหม ถ้าไปเจอมีปัญหาอ้าวก็คุณบอกคุณเช็ครถจริงแสดงว่ารถต้องมีสภาพที่สมบูรณ์เท่านั้นถึงจะออกไปวิ่งงานได้ ถูกไหมฮะถ้าเจอแสดงว่าคุณไม่ได้เช็ครถจริงเปล่า ก็ หน้าที่โดยส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่ปฏิบัติการขนส่งหน้าที่เราก็ไปติดตามตรวจสอบ ถูกไหมครับว่าเขาทำหน้าที่จริงไหม ถัดมาเรื่องที่สามตรวจอุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยอันนี้เป็นอุปกรณ์ส่วนควบที่เกี่ยวข้องกับการอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยเช่นถังดับเพลิง นะครับมีการตรวจเช็คไหมอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยต่างๆอุปกรณ์อื่นๆที่มันเป็นอุปกรณ์อย่างเช่นอุปกรณ์ พีพีอี
ป้ายขอน
พวกนี้ภคลมีครบไหมแล้ว สุดท้ายเป็นยังไง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราเป็นไงฮะหน่วยงานนี้อาจจะบอกว่าอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยไม่ใช่ซ่อมบำรุงเป็นหน้าที่จปสมมตินะแสดงว่าเราก็ต้องมี checklist เกี่ยวข้องกับกระบวนการพวกนี้ถูกไหมครับเพราะนี่คือหน้าที่เราแต่ที่เหลือเป็นไงฮะไปกำกับดูแล เคลียร์ไหมครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้ภารกิจที่หนึ่งภารกิจที่สองการจัดการพนักงานขับรถก็ต้องบอกว่าการจัดการพนักงานขับรถเป็นหัวข้อหรือภารกิจที่เยอะมาก กับรายละเอียดต่างๆเพราะฉะนั้นตัวอย่างของเอกสารที่ผมเคยทำงานนะอย่าคิดว่า pattern นี้เป็นของกรมไม่ใช่นะนี่คือ pattern ที่เราไปทำงาน หนึ่งการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบภคลเรามีเอกสาร เจ ดี ของภคลไหมว่าเรากำหนดให้ภคลมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไร นะครับมีการกำหนดความคาดหวังกำหนดเงื่อนไขกำหนดสเปคภคลไว้ไหม ถ้ากำหนดไว้แสดงว่ามันก็ต้อง based on
เอดี
เจ ดี ถูกไหมเช่นอายุต้องไม่เท่านี้ประสบการณ์ต้องเท่านี้แล้วปัจจุบันหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของใครเฮ้ย เอช อาร์ กับปฏิบัติการขนส่งแต่หน้าที่เราก็ต้องไปมีส่วนร่วมกับการที่ต้องไปดูไหมว่าขั้นตอน process การได้มาซึ่งภคลเนี่ยมันตรงตาม
อ่า
เจ ดี ที่กำหนดหรือเปล่า ถูกป่ะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เจ้าที่สรรหาจะเป็นคนกำกับดูแลถูกไหมแต่เราก็มีส่วนเข้าไปแนะนำไปตรวจสอบไหมล่ะ ถูกไหมครับเพราะไม่อย่างนั้นไม่มีคนที่ไม่ qualify เข้ามาในระบบไม่เป็นไปตาม เจ ดี ที่กำหนดมันก็ถือว่าเป็นปัญหาหรือเปล่าเช่นประสบการณ์อย่างน้อยในการทำงานสองปีสมมตินะปรากฏว่าคุณเอาปีหนึ่งมาทำงานเฉย ถูกไหมครับมันก็จะส่งผลต่อ หน้าที่ความรับผิดชอบที่มันไม่ตรงนะครับเราก็มีหน้าที่กำกับดูแลสอง มีแผนการทำงานของพนักงานขับรถไหมอย่างเช่นเจ้าที่จัดงานก็ต้องมีการวางแผนคำว่าวางแผนนี้มันเป็นเรื่องของการวางแผนการทำงานและก็ต้องมีวางแผนในการปฏิบัติงานด้วยถูกไหม เช่นเวลาพักของเขาเขาพักกี่ชั่วโมง คุณได้วางแผนเขากับกระบวนการที่ถูกต้องไหมไม่งั้นคุณใช้ชั่วโมงการทำงานเขาเกิน ถูกไหมครับมันก็จะส่งผลต่อความปลอดภัยคุณให้เขาควงกะต่างๆมันก็จะส่งผลถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เอช อาร์ ปฏิบัติการขนส่งกับดูแลหน้าที่เราเป็นไงครับติดตามตรวจสอบ นะครับถัดมา จัดทำแผนการอบรมพนักงานขับรถบางบริษัทมี training section มี training department หรือ operation ก็ต้องทำงานประสานงานกับ training ถูกไหมมีแผนการอบรมพนักงานขับรถประจำปีไหมก็มีมีแล้วได้จัดได้ follow ไหม ถูกไหมครับหน้าที่เราก็ต้องติดตามตรวจสอบ นะครับข้อไหนสมมติเราไปเจอผมมีแผนแต่ไม่เคยอบรมจริงถึงเวลา management review ถึงเวลาประชุมต้อง represent นะ ถ้ามองในมุมผมว่าต้องเอามา present คุณมีแผนสุดท้ายแผนคุณไม่เคยได้ถูกปฏิบัติเลยมีแต่แผน แล้วสุดท้าย result มันจะออกมาตามข้อกำหนดกรมได้ไง
อืม
ถูกไหมฮะก็ต้องก็ต้องไปดูประสิทธิภาพประสิทธิผลเนาะข้อที่สี่จัดทำแผนการตรวจสุขภาพพนักงานขับรถอันนี้อาจจะเป็นหน้าที่จบ ร่วมกับ เอช อาร์ สมมุติเนาะคุณมีแผนการตรวจสุขภาพพนักงานขับรถไหม มีถูกป่ะครับกลุ่มเสี่ยงไหมกลุ่มเสี่ยงแต่ละกลุ่มมันต้องตรวจประเด็นอะไรถูกป่ะครับแต่ละคนอาจจะตรวจไม่เหมือนกัน เพราะนั้นมีแผนเสร็จไม่พอนะครับมีแผนการตรวจสุขภาพภคลตามปัจจัยเสี่ยง มีแผนการติดตามภคลกลุ่มเสี่ยงไหมล่ะ ซึ่งหน้าที่นี้อาจจะเป็นหน้าที่ของ safety แสดงว่าหน้าที่ของ safety คือเราต้องลงมือทำและปฏิบัตินี่ก็คือหน้าที่เราก็ว่ากันไป นะครับบางบริษัทบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เราก็ว่ากันไปแล้วแต่เนาะมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์สุ่มตรวจสารเสพติดไหม นะผมเอามารวมกันนะครับห้ากับหกแอลกอฮอล์กับสารเสพติดมีไหมถ้ามีมีบันทึกการตรวจแอลกอฮอล์ก่อนเริ่มงานไหมล่ะ หรือบางที่บอกว่าก่อนเริ่มงานมีหลังเริ่มงานมีอ่านั้นก่อนเริ่มกับหลังเริ่ม เป็นยังไงครับหน้าที่เราก็ต้องยืนยันเช่นมีแผนงานทำงานวันนี้สิบคนสมมตินะตรวจไปแล้วแอลกอฮอล์ก่อนเริ่มกลับมา ตรวจได้แค่ห้าเอาแล้วอีกห้าคนไปไหน ถ้านโยบายบอก before กับ after สมมตินะแสดงว่าถ้ามันตรวจไม่ครบเป็นไงฮะเอ้าแล้วมันจะยืนยันได้ไง สุดท้ายเป็นไงฮะตรวจสารเสพติดแอลกอฮอล์อ๋อสารเสพติดแอลกอฮอล์หน้าที่จพเลยอ่าหน้าที่จพทุกสามเดือนทุกหกเดือนต้อง certify check สมมตินะแล้วตรวจได้ครบไหมเราก็ต้องกำกับดูแลตัวเอง ถูกไหมครับสุดท้ายตรวจความพร้อมด้านร่างกายจิตใจอันนี้สงสัยไหมครับความพร้อมด้านร่างกายจิตใจ และหลายบริษัทอย่างเช่นที่โตโยต้าจะมีแทงโกะใช่ไหมครับมีเจ้าที่แทงโกะเนาะที่จะต้องยืนยันความพร้อมของเราไหนพี่วันนี้เป็นไงเมื่อคืนกลับมากี่โมงเริ่มงานกี่โมงมากี่โมงตื่นมากี่โมงมีประเด็นปัญหามีความกังวลไม่สบายใจพี่คิดว่าพี่ทำงานพี่จะปลอดภัยพี่มีข้อกังวลอะไรพ่อแม่ป่วยไม่สบายมีอะไรไหม ถูกป่ะความดันเบาหวานไขมันต้องตรวจไหมวัดความดันหน่อยสิแอลกอฮอล์มีไหมถูกไหมครับนี่การนี่คือการยืนยันยืนยันความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจก็ต้องมีแบบประเมิน ถูกป่ะครับดูหน้าดูตาต่างๆแล้วก็มีเอกสารยืนยัน นะครับพอมีเอกสารยืนยันเสร็จอันนี้อาจจะไม่ใช่ safety อ๋อเป็นเจ้าที่ปฏิบัติการขนส่งเป็นเจ้าที่จัดงานงั้นเจ้าที่จัดงานคุณก็ต้องมี checklist พวกนี้แสดงว่าทุกขั้นตอนพวกนี้ TSM เกี่ยวไหม เกี่ยว โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือภารกิจที่สองภารกิจที่สามการเดินรถมีการจัดทำแผนการเดินทางไหม เนี่ยมีการรายงานการสำรวจเส้นทางประเมินความเสี่ยงจุดพักจุดจอดต่างๆมีการสำรวจเส้นทางประเมินความเสี่ยงจริงไหมซึ่งหน้าที่นี้อาจจะบอกว่าโอ้อันนี้หน้าที่ safety เราประเมินความเสี่ยงทริปได้ไหมครับดู Google อย่างเดียวเลยไม่เคยไปลงพื้นที่จริง มีนะครับบางคนก็คือประเมินความเสี่ยงทริปก็คืออ๋อต้นทางนี้ เดินเส้นทางนี้แล้วก็ปลายทางนี้เป็นไงฮะแล้วก็ทำเป็นรายงานประเมินความเสี่ยงซึ่งเป็นไงฮะเส้นทางจุดพักจุดจอดสถานที่ต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปถูกป่ะหรือบางคนเป็นไงฮะ ข้อกำหนดให้จพทำสมมตินะแต่บางคนแต่ผู้บริหารบอกจพไม่ต้องออกไปเสียค่าใช้จ่ายให้ภคลทำเอง ก็ในความหมายทำเองนะภคลถ่ายรูปมาประเมินความเสี่ยง ใช้ภกลกับใช้จปประสิทธิภาพต่างกันไหม
ครับ
ภกลไม่ได้เรียนมา เขาจะมองความเสี่ยงออกไหมอ่ะถูกไหมครับประสิทธิภาพประสิทธิผลในการที่จะไปจัดทำแผนรถแผนควบคุมต่างๆมันจะทำได้ยังไงถูกไหมมันจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องถูกกำหนดให้ชัดเนาะตรวจสอบการจัดการการใช้ความเร็วมี report การใช้ความเร็วภกลไหมมีการตรวจสอบสถานะการเดินทางมีการจัดเก็บข้อมูล จี พี เอส ต่างๆพฤติกรรมละเมิดต่างๆเอามาวิเคราะห์แล้ว feedback กับภกลคนที่มีปัญหาหน้าที่นี้อาจจะเป็น จี พี เอส หน้าที่นี้อาจจะเป็น ซี ซี ที วี ข้อมูลพวกนี้เราเห็นไหมว่าภกลแต่ปัจจุบันใครเป็นภกลกลุ่มเสี่ยง ประเด็นด้านความเร็วเนี่ย top สิบ ห้าคนนี้ประเด็นด้านการใช้ความเร็วเกินประเด็นเรื่องของพฤติกรรมละเมิดต่างๆใบส่งใบสั่งข้อร้องเรียนความพึงพอใจลูกค้าหรือข้อมูลจาก จี พี เอส หรือกล้องมีใครเอามาวิเคราะห์ประเมินไหม ถูกป่ะครับเพื่ออะไรครับเพื่อ control หรือควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ หน้าที่เราทำอะไรครับ ก็ต้องไปติดตามไปตรวจสอบเพราะนั้นเราก็เห็นข้อมูลของเราถึงเวลาเราก็เอาข้อมูลไป feedback ข้อร้องเรียนบางทีเป็นไงฮะความพึงพอใจลูกค้าอยู่กับการตลาดสมมตินะเราก็ต้องเอาข้อมูลพวกนี้มา เป็น center แล้ว feedback ว่าภกลคนไหนมีปัญหาจะต้องตัดเงินไม่ต้องจัดการแผนยังไงเพราะนั้นมันก็ต้องเอาพวกนี้มาแต่ถ้าไม่มีพวกนี้เราจะรู้พฤติกรรมเสี่ยง unsafe act พวกนี้ได้ไหม เราก็ไม่รู้ถูกไหมอย่างใบสั่งปัจจุบันนี้ใบสั่งการใช้ความเร็วเกินอย่างเงี้ย เยอะไหมเยอะบริษัทบอกให้เขาจ่ายไปแล้วไงก็จบไม่เพราะคนที่ใช้ความเร็วเกินมีใบสั่งถือเป็นพฤติกรรมละเมิด
อืม
กระบวนการต้องถูกควบคุมถูกไหมครับถึงแม้คุณจะจ่ายตังค์ไปแล้วก็ถือว่าเป็น unsafe act ถูกไหม
ครับ
ถือเป็นการกระทำที่ไม่ปลอดภัยมันมีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือแม้แต่เรื่องของพฤติกรรมการใช้ความเร็วเกิน เยอะไหมครับงาน ถ้ามองเชิงระบบเยอะนะครับ ที่เราจะต้องทำแสดงว่าเราคือ เฟืองเฟืองหนึ่งที่จะต้องหมุนใช่ไหมในการที่ทำให้เฟืองอื่นทำหน้าที่ของมันแต่ถ้าเฟืองนี้ยังไม่หมุนเป็นไง
ครับ
หน่วยงานอื่นก็อิสระเสรี ผมพูดถูกไหม อ้าวก็ไม่มีใครมาความเร็วก็เกินนะเกิดเหตุมามันก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้จปพวกนี้พวกเราก็ปฏิเสธความรับผิดชอบ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีกิจกรรมในการที่จะเฝ้าระวังเพื่อที่จะเห็นกลุ่มคนพวกนี้เราแก้ปัญหาไม่ได้หรอก เข้าใจความหมายใช่ไหมครับก็คือเราต้องเอากลุ่มเสี่ยงพวกนี้มาให้ได้ใครเป็นกลุ่มเสี่ยงเรื่องของการเขาเรียกอะไรนะเหนื่อยล้าหลับในง่วงสับประงกบ่อยๆใคร ใครมีประเด็นการใช้ความเร็วเกิน ใครมีประเด็นไม่ปฏิบัติงานตามขั้นตอนใครมีประเด็นใช้โทรศัพท์ขณะขับรถใครมีประเด็นข้อร้องเรียน มันต้องหาพวกนี้ออกมาให้ได้ทั้งประเด็นที่พฤติกรรมขณะอยู่ที่ หน่วยงานของเราอยู่บนเส้นทางอยู่บนสถานที่ลงสินค้า ถ้าเราหาพวกนี้ไม่เจอเราจะจัดกิจกรรมเพื่อที่จะไปบริหารจัดการเขาได้ไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับ ถัดมาประประเด็นเรื่องของการจัดการการบรรทุกแล้วก็การโดยสารผมอยากให้มีคู่มือเรามีคู่คู่มือพนักงานขับรถไหม ถ้ามีคู่มือพวกนี้ได้ถูกสื่อสารให้ภคลทุกคน เข้าใจขั้นตอนที่ถูกต้องพวกนี้หรือยัง ถูกไหมครับเพราะภคลหลายๆคนก็คือถึงเวลาเราบอกเราแนะนำไปบางทีเขาไม่ค่อยสนใจถูกไหมครับเขาก็เลยไม่เข้าใจเพราะฉะนั้น ผมก็เลยอยากให้มีคู่มือแล้วก็มีบันทึกการสื่อความการสื่อสารสำคัญไหมครับกับพนักงานขับรถทำไมเราต้องมีปฐมนิเทศพนักงาน ถูกไหมครับมันคือการส่งผ่านข้อมูลที่เป็นความรู้ที่เป็นข้อกำหนดที่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติ นโยบายด้านความปลอดภัยก็ต้องมีถูกไหม Safety Policy ต่างๆหรือ Quality Policy ต่างๆทำไมต้องเสริม บทกฎระเบียบมาตรการลงโทษทำไมต้องมี ถูกป่ะครับสวัสดิการแรงจูงใจต่างๆทำไมต้องมีถูกป่ะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เขาเห็นภาพสุดท้ายตรวจสอบความปลอดภัยในการบรรทุกคนโดยสารแล้วก็การบรรทุกสินค้าเมื่อขั้นตอนในการปฏิบัติงานและหลายกรณีเรามีปัญหาถูกข้อร้องเรียนถูกป่ะครับในพื้นที่ลูกค้าตอนไปรับสินค้ากับโอนสินค้าพอเขาลองไม่ follow การปฏิบัติงานตามขั้นตอนถูกไหม ลูกค้าก็มีรปภก็มีเกิดเหตุที่ไรโดนด่าทุกทีสาเหตุที่เขาไม่ follow เพราะอะไร ก็ต้องกลับไปดูว่าพอเรามีจงใจที่มีพฤติกรรมละเมิดหรือเราไม่มีขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้องให้เขา หรือเรามีแต่เราไม่อบรมเขามีแต่เขียนไว้ แต่ไม่เคยเอาไปสื่อความพอเอาไปสื่อความอบรมเสร็จไหมฮะเราต้องไปตรวจติดตามเขาไหม ก็ต้องมีตรวจติดตามวิธีการตรวจติดตามมีสองแบบแบบแบบที่หนึ่งก็คือไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าถูกป่ะก็คือ surprise check ไปอยู่ในพื้นที่ลูกค้าเป็นไงฮะจป คนที่ได้รับอนุญาตก็ซุ่มไม่แสดงตัว แล้วก็ดูแฟกต์พฤติกรรมที่เขาทำจริงๆว่าเขาทำมาเรียวแค่ไหน ตรงตามขั้นตอนที่เรากำหนดไหมเราค่อยแสดงตนอันนี้แบบ surprise check แต่อีกแบบนึงพี่วันนี้ผมจะไปตรวจพี่นะไปเจอกันที่บริษัทลูกค้า ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยพี่ทำตามหน้าที่ที่พี่ต้องทำเลยหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวผมจะแบบประเมินผลผมจะแจ้งพี่อีกทีหลังประเมินเสร็จ เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ดูไงว่าภคลเขาทำหน้าที่พวกนี้หรือเปล่าไม่งั้นข้อร้องเรียนการไม่แบบตามขั้นตอนอุบัติเหตุในพื้นที่ลูกค้าก็เกิดขึ้นอีก ถูกป่ะครับบางที่มีกล้องไปนะไม่จำเป็นต้องไปดูเองก็ได้ของลูกค้านะมันเป็นเรื่องของกระบวนการเพราะฉะนั้นผมแค่แนะนำว่าเวลาจะทำงานด้านความปลอดภัยมันไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนะ เราต้องไปอยู่บนสภาพแวดล้อมเหมือนกับเขาเราถึงจะเห็นเขาจริงๆถูกไหม ไม่งั้นเราจะ control เขาได้ไงไม่งั้นเราจะเห็นได้ไงว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมามันจริงป่ะ ถูกป่ะครับถ้าทำขนาดนี้เป็นไงฮะมันน่าจะปลอดภัยมากขึ้นแน่ แต่เหนื่อยไหมครับ ผมบอกเหนื่อยแน่ ภารกิจที่ห้าภารกิจสุดท้ายการจัดทำแผนรับมือกรณีเกิดเหตุเหตุฉุกเฉินเรามี กำหนดแผนไหมครับว่าเหตุฉุกเฉินบริษัทเลเวลไหน เช่นรถเสียหายทำยังไง เอ่อพลิกคว่ำ rover เกิดอุบัติเหตุ response ยังไง ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นมีแผนในการจัดการเหตุฉุกเฉินไหม พอมีแผนเสร็จเรามีอุปกรณ์กู้ภัย อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยต่างๆที่ต้องใช้ในการเก็บกู้ไหม เรามีเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อกรณีฉุกเฉินไหมเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นประกันภัยเบอร์อะไรเกิดเหตุตีสามตีสี่จปปกรแจ้งใครใครแจ้งมามาแล้วไปยังไงใครแจ้งลูกค้าอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น list up พวกนี้ควรจะต้องมีเดี๋ยวผมตัวอย่างให้ดูเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเรื่องที่สองคือการบริหารจัดการติดต่อประสานงานกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินมีโครงสร้างในการบริหารหรือจัดการเหตุฉุกเฉินไหมครับ พกรเกิดเหตุโทรแจ้งหัวหน้าหัวหน้าแจ้งใครใครแจ้งผู้กับผู้บริหารใครแจ้งกรรมการใครแจ้งลูกค้า flow พวกนี้เราต้องบริหารจัดการยังไงนะครับถัดมาสุดท้ายการจัดทำรายงาน เรามีการรายงานอุบัติเหตุ มีการวิเคราะห์การเกิดอุบัติเหตุ มีการสอบสวนไหมนะครับ แล้วก็มีการกำหนดแนวทางในการป้องกันการเกิดเหตุซ้ำไหมมีหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุไหมอันนี้ที่ผมทำผมมี มีหนังสือแต่งตั้งคนให้ข้อมูลข่าวสาร กรณีที่ไปสื่อสารมวลชนไปสัมภาษณ์ ถ้ากรรมการมอบหมายเนี่ยคุณมีแต่งตั้งไหมครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินว่ามันจะมีเรื่องของการสอบสวน มีเรื่องของการสัมภาษณ์ตำรวจ ต้องหาคนที่ประสานงานถูกไหมครับ โดยส่วนใหญ่หลายบริษัทก็จะให้ คิว เอส เอส ซี Manager หรือคนที่เป็นว่าที่ TSM ที่จะต้องทำหน้าที่พวกนี้ เพราะเรารับรู้เหตุการณ์เราประสานงานบางทีกรรมการหลับ ถูกว่าแต่กรรมการต้องรู้ เพราะฉะนั้นกระบวนการพวกนี้ก็คือ มีรายละเอียดพวกนี้อยู่ เพราะฉะนั้นผมเน้นย้ำนะครับว่าที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือเป็นตัวอย่าง ที่เราทำงาน เพราะฉะนั้นในเอกสารของกรมเขาก็คงไม่ได้กำหนดชัดเจน แต่ว่ารายงานอุบัติเหตุกรมมีไหมมีแบบฟอร์มนะครับ กรมมีแบบฟอร์มในประกาศที่ผมให้ดูเมื่อกี้ มีเอกสารแนบท้ายสุด โอเค เคลียร์ไหมครับกับหน้าที่ความรับผิดชอบ ห้า ด้านที่เป็นตัวอย่างเอกสารที่เราจะต้องกลับไปดูในองค์กร มีตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมประเด็นนี้ไหมครับ ประเด็นที่ผมต้องลงรายละเอียดแบบนี้เพราะว่าถ้าแต่ละบทเนี่ยมันไม่ได้ลงรายละเอียดแบบนี้ ผมก็เลยเอาตัวอย่างที่ผมทำมาให้ทุกคนเห็นภาพว่า ถ้าเรามีเอกสารพวกนี้เรามีหลักฐานพวกนี้ สมมุติเกิดเหตุสมมุตินะครับ เกิดเหตุอุบัติเหตุมีปัญหาแล้วกรมเกิดมาถาม ถูกป่ะครับ เราก็จะถือว่านี่คือเอกสารที่อยู่ในระบบเราเนี่ย เรามีกระบวนการพวกนี้ เรามี procedure เรามี ดับเบิลยู ไอ เรามี work procedure เรามีแบบฟอร์ม ทุกอย่างจบไหมครับ มันก็จะ link up ไปที่หน้าที่ของรับผิดชอบว่าคุณได้ทำหน้าที่ถูกต้อง ถูกป่ะครับ สมมติตรวจวัดแอลกอฮอล์สมมตินะ บริษัทไม่อนุญาตให้ซื้อเครื่องตรวจแอลกอฮอล์สมมติแต่จปปกติจะซื้อของก็ต้องทำ memo ใช่ไหมขออนุมัติกรรมการนะจะซื้อเครื่องวัดแอลกอฮอล์ไปใช้หน่วยงานนี้นี่ทำ memo เราเซ็น สุดท้ายส่งให้กรรมการ กรรมการเกิดไม่เซ็นสมมตินะครับ แล้วปรากฏว่าภกรเกิดไปเมา สุดสุดท้ายกรมเข้าไปที่บริษัทเขาก็ไปถามว่าทำไมคุณไม่มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ เรามีหลักฐานที่เป็น memo ขออนุมัติไปแล้ว รอดไหมฮะเรา แต่ผู้บริหารไม่เซ็นไง อันนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบเราแล้วนะ จะบอกว่าเราไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แล้วนะ ถูกไหม แต่มันอยู่ที่ผู้บริหารไม่อนุมัติ กับกิจกรรมพวกนี้เราเลยไม่สามารถปฏิบัติได้ตรงนี้ถึงเวลามันเกิดเหตุมาจริงๆแบบนี้รอดไหมครับ มีโอกาสรอด TSM มีโอกาสรอดสูงเพราะฉะนั้นเอกสารพวกนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บพวกนี้ protect ตัวเองไว้ด้วย ถูกป่ะครับเพราะว่าถ้าไม่เกิดเหตุเป็นไงฮะไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเหตุกรมเข้าเมื่อไหร่เป็นไงฮะงานอาจจะเข้าเราเนาะอันนี้
เราก็ได้รับความรู้แล้วก็ที่สำคัญคือเราได้เรียนรู้ในในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการจัดทำเรื่องระบบความปลอดภัยในการ ขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง สัตว์สิ่งของแล้วก็ในส่วนของคนนะครับ ก็คาดว่าสามารถที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้กับในส่วนของบริษัทนะครับของเรา เพราะว่าของเราอาจจะมีรูปแบบของบริษัทที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นอาจจะมีรูปแบบการดำเนินงานที่แตกต่างกันไป แต่คือในในแนวทางหรือว่าในทิศทางเดียวกันนะครับของ TSM ของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆ ตรงนี้ให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็คิดว่าเราจะสามารถนำไปปรับใช้ วันนี้อาจจะยังไม่ดีแต่ในวันหน้ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คิดว่าอีกสามปีอาจจะมา อบรมกับอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับ
ยินดี
ขอบคุณครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเนาะที่อยู่ร่วมกันมาแล้วก็ผมยังยืนยันนะว่าเป้าหมายผมก็คืออยากให้ทุกคนกลับไปใช้ความรู้ที่เรามีเนาะกับ business ของเรากับองค์กรของเรากับพนักงานกับผู้ของเราคาดหวังว่าพวกเราจะทำให้พวกเขาปลอดภัยเพราะถ้าพวกพอของเราปลอดภัย คนใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งมีญาติมีพี่มีน้องของเราทุกคนอยู่บนนั้นก็จะเกิดความปลอดภัยคาดหวังว่าพวกเราจะ เดินทางกลับบ้านแล้วก็ทำธุรกิจของเราอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบด้านความปลอดภัยสวัสดีโชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ